สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดียามเที่ยงๆหลังจากขึ้นจากเฮ็ดเวียกเมื่อยๆเนาะแดดๆร้อนๆก็พากันอยากส้มพี่น้อง ข้าวน้ำบ่ทันได้กินมาโดดใส่ส้มก่อนอันผู้เสื้อสีแดงนี่แห้งเต็กสองหยกเลย ขึ้นง้อเด้ขึ้นนอนสิเที่ยวเล่นเข้าห้องน้ำเด้ น้องแพรวก็กินมักม่วง หายทำลายแตก อันนี้ก็เป็นมักข้อ วัดลายงานมึงได้พี่น้อง ช่องคนเพิ่นไปเอามื้อเช้า นี่
ยาดีเจ็บ
อยู่เฮือนยังซ้ำนี่ที่เฮ้ย
ยาดีเจ็บท้อง
ซ้ำนี่บ่ เอาไว้ในเฮือนนะ มึงก็แจ่วมื้อเช้านี่เพิ่นกินกับแจ่วนี่เพิ่นแล้วรอบหนึงอันนี้สิซั่วกิน เอ้ยแจ่วขว่ำเด้อลูกเฮ็ดแจ่วขว่ำอีละย่าลูกย่าเออมันถึกแม่ สบายดีจ้าป้าลุง แห้งเห็ดแม่เจ็บแห้งเห็ด
ฮ้อนนะ
ยิ่งอยากฮ้อนหาจังว่าอยู่
ผิดท้องเลยนะ
ผิดอันถ่ายมิวกี้ถ่ายท้องเสีย ย่ารีโมทยังอะนะ ถ่ายท้องเสียแล้วคิงเพิ่นอยากฮ้อนๆเลยบ่ค่อยอยู่ในมื้อนี้เนาะ แอวอืดอาดอาดไอ้เด้ยเชื่องเด้อโทรศัพท์เด้อ จับโทรศัพท์เฟียงเลย มิกกี้มักดึกของ
ยึดของแล้วมัน
ดีถึกถ้วยแจ่วความแจ่วความอัญญะถ้วยแจ่วแบบนี้นะ ความขี้ดินอัญญะ
แต่บุรีกัน
ผู้เจ็บท้องนี่แฮงมักเลยค่อยนี่
ยาดีเด้อพี่น้อง ยาดีเจ็บท้อง ขึ้นมาแต่เออบ่แม่น ขึ้นมาแต่ดำหน้าต้องแล่นใส่ส้มก่อน
สิเอาได้แต่ละหน่อย
เมื่อวานนี่ยากยากมันบ่มีมื้อเช้านี่เพิ่นก็เลยพากันมาเอาตอนเช้า
เด้บักข้อ เอามาเอาน้อยเอามามันน่ะจักเอาไปไว้ใส่ปันวังเช้ามาพันเห็น
<laughs> หากเห็นเช้านี่ยังวะ วานนี่บ่เห็นนะฮะ
ว่านี่พากันอยากส้ม
อืมถ้าอยากส้มบ่มีส้มกินวัน หน้าแต่คนเป็นแบบนี้ฮะ ทั้งเกิดแข่งขาพอเมื่อกี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดีชั่วเนาะชั่วกิน แบบว่าใช้ชิต้มข้าวเปียก ต้องจะต้องเอาน้ำปลาใส่อีกเลย เอาน้ำปลาใส่ปะปลาแดกบ่ใส่ก็ยัง
ถ่ายแล้วมันถ่ายแล้วมันที่ฮ้อนอีหยัง
อืมถ้าเป็นถ่ายท้องทิ้งห้อนมื้อหนึ่งจะได้ลบเป็นน้ำจวกจวก
นี่
เอาผงซุปซิลิสเทใส่นม แล้วก็ พยายามยั่วให้กินน้ำกกซาดเฮ้อ ตอนได้ว่าเบิ่ง
ที่เนี่ยเรดก็คือ
<laughs> เอิ้นพ่อเลยเอิ้นดูลูกเอิ้นดู เอิ้นอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเด้อพอดีบักดอกคาบไปนะอย่าเฮ็ดเด้อ อย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อมาเกี้ยงเพิ่นบ่ได้กินติเบ้ จะ
ช่องที่
กินช่องกีบหนึ่งถ้าเอาเมื่อคั้นน้ำให้อย่าเฮ็ดหยังซะ อยาก
ที่ตก
อุ้ม ปิ๊บปิ๊บ เดี๋ยวมันยังปีกแมงเม่าเนาะนะกอง
คือมันชัด
หน้าไม่ได้ขี้ต้มพี่น้องคอยก็ได้ เมนูอาหารเที่ยง ต้มเส้นข้าวเปียกหมักแตง
โลทัดออก
สมเปียกนะอยู่ข่อยจ้ะ
นี่เลือดก้อนก้อนเลือด มาใส่ต้มข้าวเปียก
เอา
พูดได้ผม
แค่ว่าเพิ่นได้บัตรประชาชนเลยครับบ่ได้ว่าสิถ่ายน้องเพิ่น
ต้มไว้ตั้งแต่มาผมต้มกระดูกงัวมือนั่นแหละพี่น้อง เอากระดูกงัวมือน่ะไว้
น้ำดำไผแห้งน้ำ
ไฟแห้งมาเลยอันนี้เนาะต้องไฟอ่อนๆเออ
น้ำตาลเอาของ พอสามกินก่อนพี่น้องมานี่
เออผี
ขับเอาไม้ไปเองค่ะอึด
จะสายออกหน้า
เฮ้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอเคโอเคโอเค
ลกขนาดพี่น้องต้นมะข้อ
แต่เช้ากู ถอน
มายัง
แต่เช้าแต่มันให้มึงมาให้
อ๋อแถวปลายมันโงนมัน
อยู่ป่ะ มานอนอยู่อู่
ถ้าผู้ใดขึ้นได้นี่
ทิ้งแห้งแห้ง
นั่งมาอยู่เนาะ
ท้องเรืออยู่
บ่เลื่อนนะใช้นมแม่คอยใช้เอาให้ปีโป้สี่อันขนมอีก
ม่วน
ท้องเรืออยู่เช้ามันลุก
มันหล่นเก็บ
มันถ่าย
ตามที่ได้นะเฮ็ดคือบ่อยากเอาต้อง
มันกินอ่ะกูให้กินน้ำนะชงเถื่อปัก
ตอนบ่ตามหั้นนะ
ออกหน้าเลยหิวส้ม
ลายนึง
อืม
พี่น้องผมมีส้มกิน
มันถ่ายแล้วโยกแล้วบัดนี้
เฮ็ดหลาย
ขึ้นมาจากดำไห่
อืม
ทิ้งกับมอนเขาเลยเด้
ดำหน้าก็แล่นใส่ส้มก่อนเนาะอยากส้ม
ถ้ามันถ่ายออกมันอะนะอืมอืม
เหือมันชุ่มออกเลย
กินบักม่วงน้อยให้พ่อเพิ่นเดี๋ยวสิเบิด
แห้ง อยู่
กินส้มก่อนเข้า
ต้องไปเรืออยู่มันกินน้ำแล้วลงไปแล้วลุกมันลุกไปนอนมันถ่าย
กินก่อนค่ะต้มข้าวเปียกมัน
เปียกกินกับข้าวบัดนี้ กินไปได้ได้พี่น้องรอบหนึ่ง กินข้าวเช้าแล้วก็ยองใส่ส้มเลย
บ่าวทานอ่อนให้สิยักเป็นอะไรเจ้าให้กินขักว่าของเคย
เป็นยังเวลาแดดๆแล้วแบบอยากกินส้ม ขึ้นมาจากดำไห่ดำหน้าแล้วมันอยากกินส้มแล้ว น้ำบุบเขาออกมาทางรักษาก็
เบิ่งอยู่ใคร
ไกลพอสมควรพี่น้อง
ใคร
มิวกี้ฮะ ถ้าเกิดถ่ายดู ถ่ายเจ็บท้องถ่ายดูก็มันขิ้งห้อนแล้วนะ
กินได้หลายคาบอยู่
ใคร
สามมือ สี่มือจากมือมันเริ่มมันค่ะ มืออื่นมือคือเป็นต้นไปเพราะว่าสิใครนะ
ผู้เดียวกินผู้เดียวอิ่มครับ บ่อิ่ม คนมักส้มพี่น้องในเฮือน คนมักกินส้ม เด้อพี่น้อง
กินเนี่ยใครนะขบวนกินมันบ่ขักส้มแล้วก็กินบ่อิ่มจะเกือก
เพิ่นมาขอเลย
เมื่อวานอยากเลยรอแล้ว
เพื่อนเพิ่นบ่อยู่เนาะเจ้าของหน้าเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นก็น่าสิบ่ว่าแล้วพี่น้องเพิ่นมาขอเนาะใครอยากก็ให้กิน
ข้อตัวหนากับตัวหนึ่งตัวได้แซ่บกว่ากัน
เอาไปตอนใด
จบแล้ว
กับตัวเก่าของมัน
ตอนนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยพอเขา
จบเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ก็ได้หลายเติบเนาะ น้องแพรวกินได้จากมื้อน้องแพรวนี่
ผู้เจ็บกระเพาะ
สองสามมื้อฮอดบ่สองสามมื้อ
ให้กินผัก
เจ้ามื้อเดียวบ่จ๊ะ พี่น้องถุงยางหนึ่งน้องแพรวนี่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 ก็ถุงยางน้อยหนึ่ง กินอยู่หน้าเนาะ ได้ดอกสองสามมื้อน้องแพรวอะ
ตบตุ้มแล้วตบตุ้ม อืม
บ่ฮ้อนบ่
เพิ่นบ่ค่อยอยู่
โอเคพี่น้องบัดนี้ก็สิพากันออกหน้าก่อนบัดนี้
จำเมื่อกี้เนาะ ถ้าแฟนใกล้ก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ค่ะ
มาฮอดหน้าแล้วพี่น้อง อยากสิกินบัดนี้
แต่เก่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวนี้ใกล้ก็บ่ได้
แบ่งไว้ไว้เฮือนครึ่งหนึ่ง
อารมณ์บ่ดี
ไว้กินอยู่เฮือนนำครึ่งหนึ่งเอาออกมากินอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย
จะมีแต่ประกาศตามหาเพิ่นเด้อคะแนนว่าเพิ่นบ่ให้เจอก็บ่ฮ้องแล้วครับ
ออกมาหน้าเลยเนาะ น้องมิวกี้กับน้องพลอยใส
นี่นะ
ผู้ใดมักจิ้มกินเลยแบบนี้ก็ได้
ขี่รถใหญ่ออกมาพี่น้องเอ้ยบ่จอนกับน้องแพรวขี่รถลัดห้วยออกมา
มันตก เออ
มักข้อนี่ปีแตะเก่า
ป่าก็น้ำหลายอยู่พี่น้องเอ้ยพากัน
ปีมันบ่เป็นกะกกใดก็บ่เป็นนะพี่น้องปีนี้มักข้อเป็นมาก
หารถกับน้องแพรวเพิ่น ข้ามห้วยมาเกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ย
ปีมันบ่มีกกมันเคยหมากมันก็บ่หมาก
นี่เอาใส่นี่
หากินข้าวกินน้ำพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้ว
แต่ปีนี้มักข้อหมาก
เคยมาบ่เคยมาบ่
บ่ได้จังสิลงไป ทาง
คือฮู้ว่าครับเพิ่นมา
เค็ดแขว
จะสิลงไปดำนาต่อ
ผลไม้มันก็สลับกันได้แต่ละปี
สิว่าดังไฟ ไฟกันโอ้ร้อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาแนวกินก่อนบัดนี้
ไว้อยู่วัดบื้อ
เอาพี่น้องตอนนี้ก็น้อง มิวกี้กับแม่น้องพลอยใสเพิ่นก็มารับเนาะ
เอ้ยกินซะ
บ่นข่อยบ้วนแขวหน้าเขานี่เค็ดเค็ด
จันทาขี่
บ้วนแล้วกินบ่ได้หรอกมันส้ม
พากันขี่รถใหญ่ออกมาเนาะ
นั่นอิ่มเลย
แวะซื้อปุ๋ยเลยพี่น้อง ซื้อปุ๋ยซื้อน้ำเนาะ
ตามหาลูกตามหาลูกเนาะบ่เห็นหน้าลูกเนาะครับเนาะ
น้ำก็เบิดพี่น้องเอ้ย
อยากลิ้รอวัน เข้า เฟซบุ๊ก ก็เห็นแต่คนกินมะคอแห้งอยาก
ปุ๋ยจักสอบเนาะ
เหนียวอะไรจะจุ
เฮ็ดเวียกเมื่อยๆก็ กระแดดบีบแห้งอยากอะจบ
สิโกนไปตุ้ย
มะม่วงน้อยแถวเชียง หมากใหม่น้อยหนึ่งก็จนเบิด จังน้อยหนึ่ง
รถไถบ่ อืมเอาแม่
อิหยังอิหยังอิหยัง
เดี๋ยวนะได้มา ได้ไหนนะ
เป็นหยัง
ไม่ยัง
เป็นหยัง
ยังเบะ
โอ้
อีโกะฮะ
มันขี่จะเขี่ยง้
โอ ย
เขาเห็นเลยเลยโกะตัวเดียวนี่มั้ง เห็นเลยเลยแหล่นอยู่แถวตาราง
เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่
สามสอบเนาะ น้ำมันน้ำพี่น้อง
มีได้บ่
ไปพอแล้วพี่น้องเลย กินข้าวก่อน ข้าวจะกินต่อ
บดมือ
ย่าง
ยังกินต่ออีกเหรอ มาเช้านี่กา
สบายดีสบายดีครับมาทาง
โดดใส่ชม แล้วยังกินต่ออีกก็ยอมซะแล้ว
ไปไหนลูก
มาหอมหน่อยมาหอมหน่อย มันฮ้อนก็จากใส่เสื้อฮุบรถพี่น้องเอ้ยจะเป็นมักอันฮุบรถนี่ ว่าสิเป็นชงว่าสิเป็นเสื้อขอเพียงเป็นรถ รถยังมักเบิดรถตัวจริงแห้งมัก ตลาดเช้านี่ก็สิใช้หมักบานกับรถเดียวเดียว หมักบานกับรถแล้วก็ขนมสามอย่างที่เพิ่นอยากได้สุดชีวิต กายหั่นได้ก็ซี่ใช้หั่นนั่น ซี่ปีโป้ยังได้ขนมอยู่เมื่อกี้
หับเฮาเลยเด้อหับเฮาเลยเด้อ
กินคุ้มมือขนม
หมักกันเสือหลุด
มักไอ้หล่อ
หลุดขาย
ซื้อบัดนี้บ่เอาแล้วในอื่นนี่เนาะครับซื้อเสื้อผ้าอีกบัดนี้เอาแต่รูปรถนี่ให้หาซื้อรูปรถนี่ให้ อันนี้รูปรถทังได้นี่ เฮาบ่ได้จกเฮาเสื่องไว้แต่เฮิงเลยเบ็ดตัวนี้ค่ะมึงน่ะไปค้นหาค้นหาเองในตะกร้าค่ะ หาเห็นแล้วก็หัวหัวแล้วก็แล่นมาให้เฮาใส่ให้ ฮ้อนบ่ฮ้อนกลางเว้นอยู่เฮือนมื้อนะคะ คุมให้ใส่อยากสิทอดก็บ่ให้ทอดอีก เขาเป็นส่งก็จักใช้ส่งมันจะตากแดดอะบ่ แต่เป็นส่งมันก็เหี่ยวใส่กะสิทอดให้ก็บ่ให้ทอด คนมักโหลดเนี่ยม่วนว่ามักโหลดฮะ หัวหัวเราะหัวเราะ
โดย
หันหน้าพี่
โอเคครับเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อเนาะ
จ้าจ้าปะลุง หันหน้ามาดีๆที่จ้าจ้าค่ะ
โอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโทรไปใหม่เด้อ
จ้าจ้าปะลุง
เตรียมหับโทรเตรียมหับโทรศัพท์เพราะว่าเราไปประชุมชายกันมาก่อนตอนนั้น
ต้องถึกตาได้ลูก หักแท้ชาวรถ ไปเอาไปลูกว่าไปเอารถไป อยากได้ตัวใดจ้ะ อยากได้ตัวพูนตัวใดมาแม่ไปเอาให้มาตัวใดชี้เจ้าลูก เอออยากได้ตัวนั้น อืมกอกน้ำ ก็ใช้นอน กอกน้ำ กอกน้ำกอกน้ำ อืม
โทรเด้อกำลังจะถ่ายนะฮะ
อืม ไปไหมเฮ้ยถ่ายคลิปให้มันมีคลิปลายมือแล้ว ว้าวเพิ่นเมื่อคืนนี่คนน้อยคนใหญ่ คนใหญ่ <laughs> คนน้อยว่าดูลูก หมู่ว่าคนน้อยมันไม่ได้คนใหญ่คนใหญ่อยู่ คนเลยคนใหญ่ อืม อืม
โอเคย่างไปหาพ่อรถเด้อ เอาย่างไปหาพ่อรถเด้อ
เออเออ อืมคนใหญ่ ถ่าย
ใช่ใช่ไปเที่ยงพูดนะ
ค่านั้นเหรอ
ถ่ายกินต้มข้าวเปรียก อาหารเที่ยงวันนี้
ไปหา ไปหาเราจะ
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำหรับกันเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชม มืดแหงเลยมิวกี้มิวกี้ มิวกี้หันหน้าพี่ มิวกี้เอ้ย
ผม
มิวกี้
เอ้ยผมสลับ Facebook ก็ได้แป๊บหนึงเดี๋ยวผมเอาเอาเบอร์ตัวโทรก็ได้
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่มิวกี้สวัสดีจ้า ทุจ้าปาลุง
ผมเบิดแล้วเครื่องนี้
บ่สนใจพี่น้องเอ้ยไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้อง